อ่ะสวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่อแป้งค่ะ
แป้งนะฮะแป้งอายุเท่าไหร่
แป้งแป้งอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสามค่ะ
แป้งอายุยี่สิบสามแป้งเสียงน่ารักมากเลยอะ
ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าค่าเสียงอ่อยอย่างนี้มันมันมัน
ขอบคุณค่ะ
แป้ง
โอ้ยอย่าทำเสียงอย่างนี้มันไม่ค่อยดี
แป้ง แป้งครับเรื่องอะไรฮะวันนี้
อ่าหนูอยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะ move on จากคนที่ไม่ดีอ่ะคนที่ไม่ดีกับเราอ่ะ
เขาไม่ดียังไง ไม่ดีกับเราเขาเป็นคนไม่ดียังไงอ่ะขโมยจอบที่บ้านเราปะล่ะ
อืม ช่างดีอ่ะ
ไม่ค่ะเขาเป็นแบบคนคุยเก่าหนูอ่ะ
อ๋อ
เขาแค่คุยป่ะหรือว่าหรือว่าคบ
แค่คุยเหรอ
ใช่ใช่แค่คุย
คุยนานไหมครับ
จะบอกว่าคุยประมาณปีกว่าแล้วมันกลับวนมาหลายๆรอบอ่ะ
คุยปี
แล้วเพิ่งจะแบบมาจริงจังจริงจังว่าประมาณสามเดือน
ปีกว่าแล้วก็มาจริงจังประมาณสามเดือน
ใช่ปีปีกว่าคือไม่ได้แบบโทรไม่ได้แบบคอนะไม่ได้เห็นหน้ากันอ่ะแค่พิมพ์ไม่เฉยอ่ะ
แชทเฟซ คุยเป็นปีเลยเหรอแค่พิมพ์แชทเฟซคุยกันเนี่ยนะ
ใช่ปีแล้วมันจะวนกลับมาเรื่อยๆอันนี้คือมารอบที่สาม
แล้ว อ๋อ ก็คือหมาหยอกไก่มาแอลมาแอลมาแอลแตะแตะไปเรื่อยๆอ๋อ
ก็ประมาณนั้นแหละพี่
เอาแล้วเขาไม่ดียังไงอ่ะเขาแค่พิมพ์มา
เข้าใจ
เออ
ยืมเงินเราเหรอ
ยังไงอะ ก็แบบก็คุยกันทุกวันอะไรแบบนี้อะแล้วนางก็ชอบหาเรื่องเราแล้วอยู่วันหนึ่งอะทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์ทำไมถึงไม่มีเวลาให้เราเลยอะไรแบบนี้อะ
เอ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
พี่เข้าใจไหม
เดี๋ยวนะเราคุยเฉยๆแล้วทำไมเขามีสิทธิ์ที่จะมาวากเราได้ขนาดนั้นอ่ะ
ก็เขาเป็นคนบอกเองว่าแบบเออเรามีสิทธิ์อะไรกับเขาอะไรแบบนี้อะมันไม่ใช่คนคุยอะพี่เข้าใจปะ
เหมือนเป็นแฟนกันแล้ว
ใช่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 มันใช้คำพูดแบบนี้
อ่าฮะ
แต่หนูไม่ได้ใช้คำพูดนั้นกับมัน
อืม
อ๋อคือเขาทึกทักว่าเขาเป็นแฟนเรา
เคยเราเคยเจอกันไหม
ใช่คือนางอาเคยเจออยู่รอบหนึ่งแต่ก็คือแบบไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วย
เคยเจอรอบหนึ่งที่ไม่ได้ไกลกันใกล้กันคือ
เคยเจอครั้งเดียว
คือยังไงว่า
เจอกันสี่ร้อยเมตรเงี้ยเหรอ
ขับมอไซค์ผ่านอย่างนี้เหรอหรือยังไง
ไม่ใช่คือแบบเจอกันที่ขอนแก่นอะไรแบบนี้นะเจอกันเฉยๆอะแบบกินข้าวอะไรแบบนี้เฉยๆ
อ่าเจอกัน
เจอกันแค่ครั้งเดียว
แล้วก็คุยต่อ
เจอกันแค่ครั้งเดียวเป็นแฟนกันแล้ว
หนูยังไม่ได้ใช้คำนั้น
ไอ้นั่นไอ้นั่นอ่ะ
เออใช่
มีนามสมมุติไหม
เขาก็บอกว่า
เออ
อ่ะชื่อไอ้แพ้วแล้วกันไอ้แพ้วอ่ะแป้งคุยกับไอ้แพ้วอ่ะ
อือฮึอือฮึ
ชื่อจอบดีกว่า
ไอ้จอบไอ้จอบอ่ะ
จอบ
อ่ะแป้งคุยกับไอ้จอบไอ้จอบทึกทักไปเองว่าเราเป็นแฟนเขาก็ไม่เห็นจะดูมี
เออ
ใช่
ปัญหาอะไรแล้วแป้งมา hurt อะไรวะ
ไม่แล้วทีนี้พอแบบไม่ได้เจอกันนางก็จะชอบมาถามว่าเออสรุปเราเป็นอะไรกันอะไรแบบนี้อะถามบ่อยมาก
อ่า
แล้วหนูก็ให้คำตอบไม่ได้
อ้าว
ก็คือยังไม่ได้ขนาดนั้นนะพี่เข้าใจปะ
อ้าวก็บอกเขาตรงๆสิว่าเฮ้ยตอนนี้เรายังไม่ได้ถึงขั้นขั้นไอสถานะถึงขั้นเป็นแฟน
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ใช่
อ่า
เออเรากำลังดูใจเราเจอกันครั้งเดียวนะ
ก็ก็รู้สึกดี
อะไรเงี้ย
อ่าไม่ตรงนั้นอ่ะเป็นอดีตไปละพี่อะติดใจไอ้คำว่าอยาก
อะไรแบบนี้เฉย
move on กับคนเก่าที่มันไม่ดีคือยังไงแล้วเขาไม่ดียังไงวะที่ฟังมาก็ยังดูไม่มีปัญหานะ
ๆก็ ก็มันเออมันนั่งคบกับอีกคนหนึ่งเข้าใจปะ
หึ
ทั้งที่คุยกับเราอยู่
อะไรนะ
ไอ้แพ้วนี่มันไปคบอีกคนหนึ่งเหรอ
ใช่
คือหมายถึงว่าตั้ง in relationship ในใน social network
ใช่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 แล้วก็อยู่กับคนนั้นด้วยวันถัดมาแล้วก็ยังคุยกับเราอยู่
ก็คือถ่ายรูป คู่กันแต่ก็ยังคุยกับเราอยู่เรื่อย
ใช่ยังโทรหาเราอะไรแบบนี้อ่ะ
ๆแป้งในฐานะที่เราไม่ได้เปิดวาร์ปกันได้กันยังแป้งกับไอ้แพ้วเนี่ย
แล้วหนู ได้อะไรอ่ะ
อ่ามีอะไรกันหรือยังฮะมีอะไรแบบ sexual intercourse หรือ
โอ้ยไม่ไม่หนูไม่รู้จักหนูไม่หนูไม่ได้อะไรแบบนั้น
เอาไม่มีอะไรแบบนั้นอ่ะโอเคงั้น
อ่ะฮะ
งั้นกลับมาต่อจากที่ฟังดูมันก็มันก็คือหมาหยอกไก่
อืม
สำหรับผมผมก็รู้สึกว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นมันก็พูดไปงั้นของมันนั่นแหละมันก็ไม่ได้อะไรมันก็แค่แบบบริหารเสน่ห์อะ
อืม
แต่คือมันดีมากเข้าใจพี่เข้าใจปะว่ามันดีกับหนูมากแต่คือแบบในความเป็นจริงอะมันไม่ใช่แบบนั้นเลย
ไม่ได้จริง มันดีกับเรายังไงอ่ะคือเราอยากกินอะไรมันขับรถจากขอนแก่นมาให้ที่อุบลเงี้ยเหรอ
ก็ดัง ไม่ก็แบบเขาเป็นความสบายใจของเราเอออะไรแบบเนี้ย
ไม่แป้งจะใช้บอกว่ามันดีมากไม่ได้แป้งต้องใช้คำว่าคุยกับเขาแล้วรู้สึกดีมากมากกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ เขาไม่ได้แบบเออทำบุญแล้วว่าอุทิศส่วนกุศลให้เราแล้วเรารู้สึกว่าว้าววันนี้ฉันได้บุญจากไอ้หานี้จังเลย มันก็ไม่ใช่ไงคือคือเราอยู่ห่างไกลกันมากไงนึกออกว่าถูกป่ะ
มันก็จริง เอาพี่แล้วพอแบบมันตั้งคบกันใช่ไหมหนูก็เลยแบบเออไปบอกเพื่อนอีกคนหนึ่งว่าคบกับเราไหมอะไรแบบนี้จนแบบทำให้เพื่อนรู้สึกแย่เลยอะตอนนี้อะ
อืม ขึ้นหน้า Facebook ว่าจะคบคบกับคนนี้เพื่อด้วยความโมโหและไอ้คนนั้นน่ะก็แอบชอบเราพอดีอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
แป้งคุยกับผู้ชายคนหนึ่งมาปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งแล้วเพิ่งมาจริงจังกันทีหลังสามเดือนจู่ๆมาวันหนึ่งไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยแม่งคบกับผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาโดยที่แม่งยังคุยกับเราอยู่แป้งก็เลยโมโหมากไปบอกผู้ชายคนหนึ่งว่าเฮ้ยไอ้แล้วผู้ชายคนนี้คือชอบชอบเราอยู่แล้วบอกไปว่าเฮ้ย
ใช่ ใช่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  ใช่ค่ะ อ่าใช่ ใช่ไอ้ผู้ชายคนนั้นก็คือเพื่อนหนูอ่ามันก็ชอบหนูแหละแต่ว่าหนูไม่ได้คิดอะไรกับมันเท่าไหร่
อ่ะแล้ว
ไม่ได้คิดอะไรกับมันอะ
แป้งก็ดันไปบอกมันบอกว่าเฮ้ยมาคบกันไหมแล้วผู้ชายคนนั้นตอบว่า
คบแล้วหนูก็เออหนูก็รู้สึกผิดแหละ
แล้วเราก็คบกับเขา
ไม่คบค่ะ
เราได้ตั้ง status คู่เขาไหมว่าเราคบไม่คบ
ไม่หนูก็บล็อกไอ้คนนั้นไปเลยคนที่ไม่ดีอะแหละ
ไอ้แพ้วหน่อยนะ
ใช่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 
แล้วเพื่อนเราอะ
เพื่อนเราก็ไม่ได้คุยแล้วอะ
แป้งอะมีปัญหาอยู่สองอย่าง
อืม
หนึ่งคือแป้งแม่งอยาก move on จากไอ้แพ้วอ่ะสอง
จากไอ้แพ้วเออ
อืม
คือแป้งอยากทำยังไงให้กลับมาดีกับเพื่อนคนนี้ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกผิดกับเพื่อน
อ่ะ
แต่ว่าหนูไม่ได้คิดไม่ได้รู้สึกแบบแฟนแต่แบบเพื่อนแต่เขาอะไม่ได้รู้สึก
คนนี้ อ่ะแต่รู้สึกผิดกับเพื่อนคนนี้ที่ไม่น่าทำอย่างนั้นไปแต่ไอ้ไอ้นั่นดันเสือกชอบเราอีก
ใช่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  ใช่
เรารู้อยู่แล้วป่ะว่าเขาชอบเรา
ก็รู้แต่ก็เคยคุยกันแล้วอะ
เคยคุยแล้วก็คือไม่ใช่
ใช่แต่เขาก็พยายามตื้อเรา
แล้วเราก็บอกเป็นเพื่อนกันนะ
ใช่ค่ะ
แป้งเอาแบบตรงเอางี้พี่ได้คำตอบละเอาแบบตรงไปตรงมาหรือเอาแบบซอฟ
โอเค
เอาแบบตรงๆเลยก็ได้
ๆตรงๆเลยนะแป้งมึงเหี้ย
เออหนูรู้พี่แต่ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันก็แย่กับหนูเหมือนกัน
ไม่เว้ยแป้งแป้งแป้งฟัง
เดี๋ยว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 
คนอื่นเหี้ยใส่มึงไม่ได้แปลว่ามึงต้องไปเหี้ยใส่คนอื่นสิ่งที่มึงทำคือมึงกำลังเล่นกับความรู้สึกคนคนหนึ่งซึ่งแม่งแย่มากแม่งแย่
ถูก อืม อืม
หนูยอมรับ
มากๆแป้งมึงเป็นคนเอาแต่ใจสิ่งที่มึงกำลังทำอยู่อย่างที่พี่โจ๊กบอกมึงต้องการเอาชนะเขา
อืม
ถามว่าวันหนึ่งมึงได้คบกับเขามึงก็ไม่คบถามว่าวันหนึ่งมามึงได้คบกับเขายาวไหมมึงไม่คบกับเขายาวหรอกดูเพิ่งบอกพี่เองว่าเขาถามว่าเราเป็นอะไรกันเราก็ไม่ได้ตอบกับเขาว่าเราเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอ
มันต้องการคนที่อยู่ใกล้ๆมันแล้วหนูอยู่ใกล้มันไม่ได้พี่เข้าใจไหม
เนี่ยแป้งพอเราคุยกันไปคุยกันมาพอพี่เริ่มจี้จี้แป้งเริ่มมีเรื่องเผยออกมาเรื่อยๆแต่สิ่งแรกที่พี่รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่แป้งทำผิดคือผิดกับเพื่อนคนหนึ่งแน่นอนละเอามาที่ผู้ชายคนนี้มันยังไงต่อพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมการที่คุยกันมาจริงจังแค่สามเดือนก็จริงแต่เจอแค่ครั้งเดียวอ่ะจะอะไรกันนักกันหนาวะ
อืม
แต่กับเพื่อนก็ไม่เคยเจอนะแต่เป็นเพื่อนเพื่อนในเฟซอะเข้าใจปะ
เพื่อนคนไหน
เพื่อนในเฟซแต่เคยแค่คุยกันเฉยๆอืม
ใช่ มันก็ไม่โอเคป่ะล่ะ
การที่คนเราคนหนึ่งจะมีเป็นแฟนกันหรือคนเราจะมีความรู้สึกดีๆให้กันมันมีอะไรมากกว่าการพิมพ์คุยกันและโทรคุยนะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเราเคยมีแฟนป่ะแป้ง
ไม่เคยยังไม่เคยคบใครเลย
อ๋อ อ๋ออ่ะมันก็ไม่แปลก
ปัญหาที่เกิดมาทุกอย่างอ่ะคือแป้งอ่ะเห็นแก่ตัวเว้ย
อืม
คือหนึ่งเว้ยแป้งอ่ะอยากให้เขาคบกับเราเว้ยอยากให้เขาชอบเราอยากให้เขารักเราเว้ยแต่สุดท้ายแป้งไม่เลือกเขาสิ่งที่แป้งไม่เลือกเขาก็เพราะแป้งกลัวตัวเองเสียใจอันเนี้ยไม่แฟร์
ใช่ เมื่อวันที่มึงไม่ชัดเจนสุดท้ายมึงจะมาเสียใจกับวันที่เขาชัดเจนกว่า
ถูก
เขาไปมีคนอื่นเรียบร้อยแล้วเขาเป็นอย่าง
ใช่ค่ะ
อืม
นั้นเรียบร้อยแล้วตัดภาพกลับมากับไอ้เพื่อนใน Facebook ก็ก็ไม่รู้ว่ามันมันจะรู้สึกแย่ไปทำไมเพราะว่ามันเป็นคนที่ไม่เคยเจอกันสำหรับพี่นะอันนี้ชีวิตพี่นะปกตินะคนที่พี่รู้จักใน
อือฮะ
Facebook พี่ไม่นับว่าเป็นคนที่พี่รู้จักจริงๆอ่ะต้องคนที่รู้จักกันคือเนี่ยอย่างพี่กับพี่โจ๊กเจอกันบ่อยทุกคนเจอกันบ่อยอันนี้คือเพื่อนกันอ่ะมันแปลกมากอ่ะแป้งแล้วพี่ขอแนะนำแบบตรงๆเลยนะความรักในโลกออนไลน์อ่ะแม่งถามว่าเป็นไปได้ไหมไม่เป็นไปได้เว้ยแต่แม่งยากมากแม่งยากมากที่เราจะ
อืม
ค่ะ
เจอสิ่งที่มันตรงใจกับเราเพราะเราถึงเลือกคนคิดว่าคนในออนไลน์มันดีกว่า
หนูไม่รู้หนูไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำ
อืมเหมือนแป้งกำลังชอบเล่นกับความรู้สึกอะไรบางอย่างที่แป้งหาคำตอบไม่ได้อะ
อืม
เหมือนแป้งกำลังเล่นกับความรู้สึกแล้วพอเราเล่นกับเขาแล้วพอเขาหายไปเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะกลับมาเล่นอ่ะจริงๆแล้วคือตุ๊กตาถ้ามันมีชีวิตมันก็อยากจะพูดว่ามันก็อยากมีเพื่อนเล่นตลอดว่ะ ถูกป่ะ
อืม
เออแต่ในเมื่อเขาสนใจเราเราไม่สนใจเขาพอเขาไม่สนใจเราเราก็อยากได้เขากลับคืน อันเนี้ยมันไม่แค่ความต้องการที่ที่เราอยากชนะอะมันคือความอยากชนะเฉยๆว่ะแป้ง
อืม
จริงๆแล้วไอ้เรื่องเนี้ยมันไม่ได้เป็นการต้อง move on หรือ move out หรือ move in อะไรทั้งหมดเลย
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
คือแค่แป้งอ่ะเปลี่ยนพฤติกรรมความคิดเนี้ยแม่งทุกอย่างจะเคลียร์กับตัวเองแล้วก็เคลียร์กับคนอื่นที่เข้ามาด้วยนะถูกปะ
ใช่
เออ
ค่ะ
สิ่งที่แป้งกำลังทำอยู่อย่างที่พี่โจ๊กบอกคือแป้งกำลังแบบทำร้ายความรู้สึกของคนไปเรื่อยๆเลยอ่ะมันไม่ได้นะแป้ง
ค่ะ
แล้วยิ่งด้วยความที่แป้งไม่เคยมีแฟนคือโอเคการมีแฟนอ่ะพอพี่เจอปัญหาอย่างนี้บ่อยเพื่อนพี่หลายคนไม่เคยมีแฟนแม่งก็จะบอกว่าแล้วทำไมมึงไม่มีแฟนอยากมีแฟนไหมอยากมีมากกู
อืม
อ่ะหยาบๆนะเพื่อนพี่ผู้หญิงอยากโดนเย็ดกูอยากมีแฟนกูอยากโดนเย็ดอ่ะแล้วทำไมถึงไม่มีแฟนมันก็บอกว่ากลัวเจ็บพี่ก็ถามว่ากลัวเจ็บจิ้มเหรอแฮะไม่ใช่กลัวเจ็บใจ
อืม
ได้ป่ะได้ป่ะเมื่อกี้ได้ป่ะ
ได้
อ๋อไม่ได้อ๋อไม่ได้ไม่ได้โทษโทษแป้งแป้งขอโทษพี่เห็นมันเครียดพี่เลยแวะเล่นมุกนิดนึง
ได้ ได้ได้ ถ้ามึงจะแวะเล่นมึงต้องทำให้คนเขาเชื่อก่อน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
มึงยังทำไม่เชื่อเลย
อ๋อแวะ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 เร็วไปหน่อยอ่ะโทษที
ไอ้เหี้ยจอบกูดีกว่าเยอะเลย
ฮะ
จอบกูดีกว่าเยอะเลย
โอ้เหี้ยเดี๋ยวหาอะไรมาล้างจอบไม่ได้ก่อน <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าตกไปก่อนไม่พี่มีเพื่อนแบบนี้เว้ยคนส่วนใหญ่ที่ไม่เคยมีแฟนแม่งสุดท้ายอ่ะแม่งจะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าจะมีแฟนเพราะแม่งไม่อยากเจ็บแต่ปัญหาคือก็มึงเล่นไปคิดว่าการมีแฟนแล้วแม่งจะเลิกกันแล้วแม่งจะเจ็บคนจะคบกันจะเป็นแฟนกันไม่มีใครเขาคิดถึงเลิกกันตอนพี่คบกับแฟนคนแรกพี่ก็ไม่คิดว่าจะเลิกกับเขาพี่ก็คิดว่ากูอยากแต่งงานกับคนนี้
อืม ใช่
ถูกปะใช่ไหมแป้งเนี่ยพี่ก็คิดว่าพี่อยากแต่งงานคนนี้พี่ก็เลยคบกับเขาไปพี่คบกับคนต่อมาพี่ก็คิดพี่อยากแต่งงานคนนี้พี่ก็คบไปแล้วถ้าเกิดสมมติแป้งมี
ใช่ใช่
mindset ว่าคบกับคนนี้ไปเดี๋ยวก็เลิกอย่างเงี้ยมึงก็จะเลิกเว้ยแล้วมึงก็จะไม่มีความสุขกับการคบมีชีวิตคู่นึกออกไหมความสุขของการเป็นคนเป็นแฟนกันความสุขของคนที่มีชีวิตคู่มันคือการได้มี moment ดีๆร่วมกันได้แชร์ชีวิตร่วมกันได้ทำอะไรหลายอย่างร่วมกัน มันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันจะเจ็บหรือไม่เจ็บ แป้งการเจ็บคือความรู้สึกรู้สึกหนึ่งเว้ย แป้งโดนตีแม่งเจ็บ แป้งโดนแม่ด่าแม่งเจ็บ แป้งโดนแฟนดุแม่งเจ็บ มันคือความเจ็บคนละแบบ ทุกอย่างแม่งคือรสชาติของชีวิตเว้ย
อืม
ถ้าเกิดแป้งมานั่งกลัวเจ็บเพราะต้องเลิกกับแฟนอ่ะ พี่พูดเลยว่ายังไงก็ตามอ่ะ แป้งก็จะเข้าข้างตัวเองแล้วก็จะเห็นแก่ตัวแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดแป้งออกจากความกลัวตัวเอง
อืม
เพราะความกลัวมันกำลังเป็น toxic เป็นพิษกับชีวิตแป้งอะ แป้งออกจากความกลัวตรงนั้นออกมา แล้วลองเปิดใจเจอคนดีๆเข้ามา ลองคุยกับคนดีๆคนนั้น ลองคุยกับคนที่เฮ้ยคนนี้เขาน่าจะโอเคกับชีวิตเราอะคนนี้เขาน่าจะทำให้เราไปทิศทางที่มันดีขึ้นได้ พี่ว่าลองเปิดใจแบบนั้นมันน่าจะดีกว่านะ มันดีกว่าที่เราจะมาเอาคนที่แม่งอยู่ในโลกเสมือนจริงโลกออนไลน์ ที่แม่งอยู่คนละจังหวัดกัน เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใคร เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันหนึ่งเขาเป็นแฟนเราอะอยู่คนละจังหวัดกันเขาจะไปเย็ดคนอื่นหรือเปล่าเขาจะไปอะไรคนอื่นหรือเปล่า แล้วเราก็จะไม่ต้องไปเจอกับคนที่เราแทบไม่รู้จักเลยใน Facebook แล้วแป้งก็จะไม่ต้องมานั่งแคร์ความรู้สึกกับคนที่มึงรู้จักแค่ใน Facebook อะนึกออกไหม
อืม
เข้าใจความหมายปะ
ค่ะ
คือสิ่งที่แป้งกำลังเป็นอะแป้งไปพี่ไม่สนใจแล้วนะว่าไอ้ผู้ชายคนที่สองอะที่เข้ามาแล้วก็แบบแป้งไปบอกว่าขอเป็นแฟนเขาไอ้คนนั้นอะแล้วเขา
เข้าใจค่ะ
hurt หายจากแป้งไปเลย พี่ไม่สนใจเลยเพราะพี่มองว่า มึงเป็นใคร
อืม
ก็มึงเป็นใครไม่รู้
ใช่
กูไม่เคยเจอมึงใน Facebook กูไม่เคยเจอมึงในชีวิตจริง มึงเป็นใครวะ มึงอาจจะเป็นตัวปลอมบนโลกใบนี้ก็ได้ ถูกป่ะ
อืม
ค่ะ
แม่งอาจจะเอารูปพี่ไปตั้ง status ก็ได้ว่าพี่หน้าตาดี
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ยังไม่ได้อยู่ดีโอ้โหเศร้าเลย เออ นึกออกไหมนึกออกไหมแป้ง
ค่ะ
อืม พี่ว่าจริงๆ ตอนเนี้ยสิ่งที่ผ่านมาช่างมันแป้งอดีตปล่อยมัน ไม่เป็นไรกะไอไอผู้ชายไอผู้ชายสุดหล่อของเราช่างมัน ไอเพื่อนในโลกออนไลน์ช่างมัน
อืม
พี่ว่าแป้งกลับมาอยู่กับตัวเอง อยู่กับปัจจุบัน แล้วลองตั้งสติดีๆ แล้วลองเปิดใจรับอะไรใหม่ๆ ลองหยุดที่จะกลัวอะไรแปลกๆ ลองหยุดที่จะมีความคิดที่มันเข้าข้างตัวเอง แนะนำว่าลองคิดถึงคนอื่นก่อน เวลาทำอะไรลองคิดถึงคนอื่นก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยเด้ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ